สวัสดีค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ เพื่อนๆค่ะวันนี้นาพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เขื่อนสิริกิติ์นะคะเขื่อนแม่ค่ะ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอท่าปานะคะ ห่างจากบ้านนาประมาณ 20 โลค่ะ ประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ วันนี้พาลุงมาทานอาหารที่นี่ค่ะ ก็เลยใกล้กับเดนมาร์กแล้วก็เลยจะพาลุงมาเที่ยวสันเขื่อนดูค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นสันเขื่อนนะคะ มาตอนนี้หน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะคะ มีร้านอาหารแล้วก็มีเนี่ยค่ะ ก็สามีเขาเป็นชาวฟินแลนด์นะคะ มาเปิดร้านอาหารอยู่ที่นี่ ก็ได้คุยกันนิดหน่อยค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะชมบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ สวยนะคะ แต่ว่าอากาศร้อนมาก มีแพอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ สามารถ เช่าหรือนี่ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นได้อยู่ค่ะ อันนี้คือเขื่อนสิริกิติ์นะคะ หรือว่าเขื่อนแม่ค่ะ ใช้รถยนต์ขึ้นมาบนสันเขื่อนได้นะคะ ใช้รถยนต์ขึ้นขับขึ้นมาบนสันเขื่อนแล้วก็ มาทานอาหารพักผ่อน นี่ได้ค่ะ ถ้าน้ำขึ้นนะคะ น้ำจะขึ้นมาถึงฝั่งนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเห็น คาบไหมคะนะคะตรงนั้นเลยค่ะ ถ้าน้ำขึ้นจะขึ้นมาบนนี่เลยค่ะ ถ้าน้ำพายุขึ้นหรืออะไรนะคะ จะขึ้นมาถึงบนนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ใต้ต้นชุมฉาเลยค่ะ น้ำใสมากเย็นมากค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่จะเป็นสันเขื่อนแล้วก็จุดชมวิวด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าฝนหน้า นี่ก็จะ ร่มรื่นดูร่มรื่นค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เมื่อหลายปีก่อนนาเคยมาแต่ว่า นาขับรถมอเตอร์ไซค์มาค่ะ แล้วก็เที่ยวไต่สันเขื่อนตรงนู้นนะคะ ได้อยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นค่ะที่สันเขื่อนนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นสันเขื่อนนะคะ เป็นเขื่อนสิริกิติ์เป็นเขื่อน ทำกระแสไฟฟ้านะคะ แจกจ่ายทางภาคใต้หรือภาคอีสาน นาก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่ได้ค้นหาข้อมูล แต่ว่ารู้ว่า ใช้ทำกระแสไฟฟ้าที่ ส่วนภูมิภาคค่ะ อันนี้คือสันเขื่อนนะคะ ยาวไปถึงนู่นค่ะ สวยมากค่ะ ยาวมากและใหญ่ที่สุด ทางภาคเหนือภาคกลางภาคนี่ก็จะมีเขื่อนสิริกิติ์กับเขื่อนภูมิพลนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ เขาเรียกเขื่อนพ่อกับเขื่อนแม่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครผ่านมาอุตรดิตถ์ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆ มาหน้าหนาวก็จะดีค่ะ ก็จะ ทิวทัศน์วิวหรืออะไรก็จะสวยงามนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ร่มรื่นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะ นามาหน้าร้อนก็จะรู้สึกร้อนอบอ้าวหน่อยค่ะประมาณ หุยหุยหุยเลยค่ะลุงหุยหุยหุยอยู่ค่ะประมาณ <laughs> ร้อนมาก นี่ค่ะใช้ สมัยก่อนรถยนต์จะขึ้นมาไต่สันเขื่อนได้เลยค่ะนี่ค่ะสันเขื่อนนะคะ ก็จะมีสถานที่จ่ายกระแสไฟฟ้าอยู่ข้างล่างนะคะด้านล่างของสันเขื่อนฝั่งนู้นค่ะ จะมีโรงผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะจะเห็นอยู่ค่ะนั่นค่ะ ก็จะประมาณนี้ได้ค่ะ นะคะชมบรรยากาศรอบๆค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเดินมาอีกฝั่งก็จะเป็นสวน นี่ค่ะสวนหย่อมนะคะ แล้วก็จะมีพระราชประวัติของ เขื่อนสิริกิติ์นะคะ ก็จะบันทึกไว้เป็น ลายลักษณ์อักษรติดอยู่กับฝาผนังตรงนี้ค่ะ เชิงลานจอดรถนะคะตรงนี้ค่ะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะนี่ค่ะ ภาพเก่าเล่าอดีตก็คือสมัยที่ เริ่มต้นสร้างเขื่อนนะคะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือสมัยแรกที่ เริ่มต้นขุดเริ่มต้นสร้างนะคะนี่ค่ะ มีทุกอย่างค่ะพระราชกรณียกิจของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะของพวกเราค่ะ ถึงให้ชื่อท่าน เขื่อนเป็นว่าเขื่อนสิริกิติ์นะคะ โครงการอเนกประสงค์ของประเทศไทยนะคะก็พระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชโอกาสของ เปิดเขื่อนภูมิพลนะคะก็คือเขาจะสร้างเป็น อนุสรณ์พูดง่ายๆนะคะว่า ให้กับเขื่อนแม่เขื่อนพ่อนะประมาณนั้นนะคะ ข้างบนเขาก็จะเป็นวัดนะคะข้างบนไปข้างบนนี้ค่ะก็จะเป็นวัดค่ะ สวยงามร่มรื่นค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะมีอย่างนี้แต่มันจะมีน้ำพุอยู่ค่ะแต่ว่าสงสัยมันแล้ง <laughs> ก็เลยไม่นี่ค่ะนี่ค่ะ ก็จะมีพระราชประวัตินะคะประวัติสมเด็จพระภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ ก็ สมเด็จพระบรมราชินีนาถเนื่อง เป็นเขื่อนที่ ก็คือเขียนเป็นพระราชประวัติว่าเขื่อนนี้มายังไงยังไงยังไงประมาณนั้นนะคะนี่ค่ะ เวลาที่สร้างแล้วก็เวลาที่อะไรประมาณนั้น นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะทางโน้นก็จะเป็นสันเขื่อนค่ะ เดี๋ยวนาจะรอถ่ายให้ดูอีกทีนะคะว่า โรงผลิตไฟฟ้ามันอยู่ข้างล่างนะคะเดี๋ยวนาจะเดินไปดูค่ะว่า จะ เห็นหรือเปล่าคะ จะได้ไม่ต้อง ตัดวิดีโอให้เพื่อนๆนะคะคือจะ ยาวๆไปเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆรถบุคคลภายนอกห้ามเข้าก็จะเขียนไว้เลยนะคะ สิริกิติ์ดัมก็จะเขียนติดไว้ประมาณนี้ค่ะ นี่อ๋อเห็นอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เป็นสันเขื่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นด้านล่างของเขื่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะข้างล่างโน่นก็จะเป็นที่สถานที่ผลิตไฟฟ้าค่ะแหล่งกระแสไฟฟ้าเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอะคะสถานที่ แสดงพระบรมราชาธิลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ พระบรมราชินีนาถของพวกเรานะคะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ท่านมาชมเขื่อนแล้วก็ เปิดเขื่อนนะคะ จะประมาณนี้เลย แสดงภาพ นี่ค่ะเปิดเขื่อนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นะขอ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เขื่อนสิริกิติ์นะคะขอเชิญเพื่อนๆนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็เชิญมา แวะชมสถานที่แห่งนี้ได้เลยค่ะ มีพนักงานมีรปภ.มีทุกอย่างค่ะสะดวกอำนวยความสะดวก ให้คำช่วยเหลือดีมากค่ะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเอาละค่ะคลิปนี้วันนี้นะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะอีกไม่นานเราก็ นาก็คงจะกลับ เดนมาร์กแล้วค่ะ คงจะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวสุดท้ายที่นาจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ